สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงหรือ UNSC นะคะ ที่เพิ่งมีไปเมื่อ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมา เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ หัวข้อวันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน โดยดูจากเอกสารที่สรุปแถลงการฝั่งไทยนะครับ ที่นำเสนอในที่ประชุมวันนั้น
ค่ะ เป้าหมายเราก็คือจะมาดูว่าประเด็นสำคัญ ข้อเท็จจริง หรือมุมมองที่ฝ่ายไทยนำเสนอในเวทีโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำความเข้าใจจุดยืนแล้วก็วิธีที่ไทยสื่อสารในเวทีนั้น ตามเอกสารที่เรามีอยู่
โอเคค่ะ งั้นเริ่มที่บริบทความขัดแย้งก่อนเลยไหมคะ เอกสารนี้เขาปูเรื่องมายังไงก่อนจะไปถึงจุดยืนของไทย
ครับ ตัวเอกสารเนี่ยเริ่มด้วยการชี้แจงข้อกล่าวหาที่ไทยมีต่อกัมพูชาก่อนเลย
มีอะไรบ้างคะ
ก็ระบุว่ามีการล้ำแดนเข้ามา มีการยิงปืนใหญ่เข้ามาในฝั่งไทยด้วยนะครับ กระทบพลเรือน แล้วก็มีการให้ข้อมูลที่บิดเบือนไม่ตรงกับความจริง
อืม
ซึ่งทางเอกสารก็บอกว่าเนี่ยแหละคือสาเหตุที่ทำให้ต้องมีการประชุมฉุกเฉินของ UNSC
การเปิดประเด็นแบบนี้ก็เหมือนการวางกรอบว่าไทยเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนตั้งแต่ต้นเลยนะคะ
ครับ ก็เป็นการสื่อสารมุมมองของฝ่ายไทย แล้วพอเข้าที่ประชุม UNSC เนี่ย จุดยืนไทยก็ค่อนข้างชัดเจนมากครับ
ชัดเจนยังไงคะ มีข้อเสนออะไรเป็นรูปธรรมไหม
คือมีการประณามการกระทำของกัมพูชาเลย เอกสารใช้คำว่าเป็นการละเมิดอธิปไตย แล้วก็มีการใช้กำลังต่อพลเรือนไทย
ค่ะ ซึ่งทางไทยมองว่ายอมรับไม่ได้
ใช่ครับ ยอมรับไม่ได้เลย แล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองด้วย
อ๋อ ประเด็นนี้สำคัญ เอกสารลงรายละเอียดเยอะไหมคะ เรื่องการป้องกันตัว
เยอะครับ อ้างถึงกฎบัตรสหประชาชาติเลย และที่น่าสนใจคือเขาลงรายละเอียดด้วยว่าปฏิบัติการทางทหารของไทยเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นไปตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะ
มีหลักอะไรบ้างคะ แล้วทำไมต้องเน้นขนาดนั้น
หลักๆที่พูดถึงก็มีหลักความแตกต่างหรือ distinction คือต้องแยกเป้าหมายทหารกับพลเรือน หลักสัดส่วน proportionality คือใช้กำลังต้องสมส่วนไม่เกินกว่าเหตุ แล้วก็หลักความจำเป็นทางทหาร military necessity
อืม
คือการกระทำนั้นมันจำเป็นจริง ๆ เพื่อเป้าหมายทางทหาร การที่เอกสารเน้นตรงนี้มาก ๆ เนี่ย ก็คงพยายามจะบอกว่าสิ่งที่ไทยทำ
ค่ะ
มันชอบธรรมตามกฎหมายระหว่างประเทศนะ ไม่ได้รุกรานหรือว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพลเรือน
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการสร้างความชอบธรรมในเวทีโลก แล้วนอกจากเรื่องป้องกันตัวมีข้อเรียกร้องอื่นอีกไหมคะ
มีครับ ก็เรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการกระทำที่เอกสารเรียกว่าเป็นการยุยุนะครับ แล้วก็หยุดใช้กำลัง
แล้วให้ทำยังไงต่อคะ
ให้กลับมาคุยกันครับ ในกรอบทวิภาคีคือคุยกันสองฝ่าย อันนี้คือแนวทางที่ไทยอยากให้เป็น
อ๋อ เน้นคุยสองฝ่าย
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นคือไทยประณามเรื่องที่กัมพูชา ใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลด้วย บอกว่าผิดสนธิสัญญาออตตาวา
ชัดเจนเลยค่ะในฝั่งไทย ทีนี้อยากทราบว่าเอกสารฉบับนี้เนี่ยเขา นำเสนอจุดยืนหรือข้อเรียกร้องของฝั่งกัมพูชาไว้บ้างไหมคะ ถึงแม้จะเป็นมุมมองจากฝั่งไทยก็ตาม
ครับ มีสรุปไว้เหมือนกัน คือตามเอกสารนี้เนี่ย ฝ่ายกัมพูชาก็มีข้อเรียกร้องหลักๆ เหมือนกัน
ค่ะ มีอะไรบ้าง
อย่างแรกคือเขาต้องการให้หยุดยิงทันทีแบบไม่มีเงื่อนไขเลย
อ๋อ หยุดยิงทันทีไม่มีเงื่อนไข
ครับ ซึ่งก็อาจจะดูต่างจากท่าทีไทยนิดหน่อยที่
ค่ะ
อยากให้กัมพูชาหยุดการกระทำที่เป็นปัญหาก่อน นอกจากนั้นกัมพูชาก็ร้องขอการแทรกแซงจากนานาชาติ หรือให้มีคนกลางเข้ามาตรวจสอบ
ต้องการให้มีคนนอกเข้ามา
ใช่ครับ แล้วก็เสนอให้นำข้อพิพาทเรื่องเขตแดน 4 จุดไปที่ศาลโลก ICJ เลย
โห แนวทางแก้ปัญหาดูจะต่างกันชัดเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งอยากคุยกันเอง อีกฝั่งอยากได้นานาชาติกับศาลโลกเข้ามา แล้วเรื่องข้อกล่าวหาล่ะคะ เอกสารบอกไหมว่ากัมพูชากล่าวหาไทยว่าอะไร
มีครับ เอกสารนี้ก็บันทึกไว้ว่ากัมพูชากล่าวหาไทยว่าเป็นฝ่ายรุกราน แล้วก็ใช้อาวุธหนักยิงเข้าไปในฝั่งกัมพูชา
ก็คือเป็นมุมมองที่ตรงข้ามกับที่ไทยนำเสนอเลย
ตรงข้ามกันเลยครับ
แล้วผลการประชุม UNSC ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ ในมุมมองของเอกสารนี้
คือเอกสารก็บอกตรงๆว่ายังไม่มีมติอะไรออกมาจาก UNSC เป็นทางการ
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่สิ่งที่เอกสารนี้เน้นมากๆเลย อาจจะเรียกว่าเป็น หัวใจของการนำเสนอครั้งนี้ก็ได้ คือการที่ไทยได้มีโอกาสแถลงข้อเท็จจริง
ค่ะ
ในมุมของตัวเองให้ประชาคมโลกฟัง ซึ่งเอกสารนี้ตีความว่านี่คือชัยชนะด้านข้อมูล
ชัยชนะด้านข้อมูล น่าสนใจนะคะ มันสะท้อนอะไรคะการใช้คำนี้
ก็อาจจะตีความได้ว่าเป้าหมายสำคัญอันหนึงเลย คือการชิงความได้เปรียบเรื่องข้อมูลข่าวสาร การสร้างความรับรู้ในเวทีโลก
ค่ะ ให้คนเข้าใจมุมมองไทย
ใช่ครับ ให้จุดยืนไทย การกระทำของไทย ได้รับการเข้าใจ ได้รับการยอมรับ ถึงแม้จะยังไม่มีข้อยุติอะไรออกมาก็ตาม สรุปง่ายๆจากมุมมองเอกสารนี้ก็คือ ไทยเนี่ยถูกกระทำนะ ต้องป้องกันตัวทำตามหลักสากล ไม่ได้เริ่มก่อน ไม่ได้ทำร้ายพลเรือน
พอจะเห็นภาพรวมตามที่เอกสารนี้ ให้ข้อมูลแล้วค่ะ ประเด็นหลักๆ ก็คือมุมมองที่ต่างกันมาก เรื่องใครเริ่มใครทำอะไร แนวทางแก้ปัญหาก็ต่างกัน
ถูกต้องครับ ซึ่งก็น่าคิดต่อนะครับว่า ในสถานการณ์ที่ข้อมูลมันถูกนำเสนอต่างกันแบบนี้ในเวทีโลกเนี่ย
ค่ะ
การจะสร้างความเข้าใจร่วมกันมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง โดยเฉพาะเมื่อยังไม่มีกลไกกลางมาตัดสิน
นั่นสิคะ
แล้วทางออกจากความขัดแย้งจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าทั้งสองฝ่ายยังยืนอยู่บนจุดยืนที่ดูเหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้เลยแบบนี้ อันนี้น่าคิดครับ